การเรคคอร์ด <coughs> จำครับ
จำครับ
นับถอยหลัง 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 เลยครับ
ครับพี่น้องครับ สุขสำบายมั่นเสมอมันเรือใหม่ ความเจ็บอย่าสู่ได้ ความไข้อย่าสู่มีครับ สุขสำบายมั่นเสมอมันเรือเก่า ความสุขมีแก่หมู่เจ้า โรคภัยหาย ความเศร้าจงหายไปครับ ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ บ่าวเอ็กโค คนผู้โกจากอุบลราชธานีครับ ร่วมโตยกันในช่วงนี้ครับ 14 นาฬิกากับอีก 30 นาทีโดยประมาณการครับนะ บรรยากาศรายการสดๆ ครับพี่น้องครับ สลับปรับเปลี่ยนกันขึ้นกับอ้ายเชียงดูนะครับ สั่งซื้อสินค้า สอบถามเกี่ยวกับสินค้าครับ อยากได้สินค้าอะไร บ่ว่าจะเป็นสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ผงซักฟอกนาโนชีวภาพ พลังซักคูณ 2 ครับนะ สำหรับในเรื่องของผ้าขาว โดยเฉพาะชุดนักเรียนนะครับนะ ลูกหลานเฮา พี่น้องเฮา หลังจากที่กลับมาจากโรงเรียนนะครับนะ เอาแช่กะละมังไว้ก่อนเลยเด้อนะครับ ค้างคืนก็บ่เป็นหยังครับ ผ้าบ่เน่าบ่เหม็นบ่อับนะครับ ยามมื้อเช้ามาอีพ่ออีแม่เฮาจะเอาเข้าเครื่องปั่น หรือว่าจะนั่งซักก็ได้นะครับ จะดีมากๆ เลยนะครับ แต่ว่าก่อนซักขอให้แช่ไว้ 15 ถึง 20 นาที บาดนี้ในเรื่องของชีวภาพเนี่ยคือไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ น้ำยาซักผ้ามวลเฮาล้างออกแล้ว มวลเฮาเสิร์ฟออกแล้วนะครับ สามารถเทลงใส่เหง้าหมากได้ เทลงใส่ข้างคูได้นะครับ เทลงใส่กกบักหมาก บักม่วง บักมี่ บักมันได้เบิดครับพี่น้องครับ ไม่เป็นอันตราย ไม่มีส่วนผสมของโซดาไฟนะครับ อันนี้คุณสมบัติพิเศษเลย บ่มีโซดาไฟอยู่ในนี้ ฉะนั้นแล้วผู้ใดที่มีปัญหาในเรื่องของคันมือ เวลาเฮาล้างจานหรือว่าซักผ้า มือลอก มือแพ้ มือแดงนะครับนะ ตัวนี้ใช้ได้นะครับนะ 1 กิโลกรัมราคา 299 บาทนะครับ นี่คือความแตกต่างจากท้องตลาดครับพี่น้องครับนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าพี่น้องเฮาแช่ผ้าไว้ หนึ่ง บ่เน่า บ่เหม็น บ่อับ สอง บ่มีโซดาไฟนะครับ บ่เฮ็ดให้มือเฮาเป็นแนวอื่นเนาะพี่น้องเนาะ ฝากไว้นำ 299 บาทเด้อ นาโนชีวภาพนั่นเองนะครับ รับสายคุณแม่ทางหนองบัวลำภูครับ สุขสันต์วันเด็กครับแม่ครับ วันเด็กก็มี วันผู้สูงอายุก็มีเด้ซุมื้อนี้ ต้องให้ความสำคัญเขา เออ แม่นอยู่ หลายพื้นที่ หลายพื้นที่ครึกครื้น ตัวมื้อแลงนี่แหล้ว จะมันสิบ่ได้นอนล่ะมื้อแลงนี่ เขาเจ้ากลับมาเลือกตั้งกันตัวแม่ ผู้ลางคนบ่ได้กลับมาปีใหม่
เอาห้าฉากพอ เปลี่ยน
เหลืออีกครึ่งหนึ่ง
ฮะ
15 ฉากบ่ไหว
เหลือครึ่งหนึ่ง
เอาห้าฉากพอ
โอ้ 15 ฉากหลายแท้
โอ้ ตอนนี้ลูกหลานบ่ชวนไป อันนี้บ่ บ่ชวนไปงานอันวันเด็กวันหยังบ่ลูกหลานเฮา โอ้ มาจัดมื้อวานนี่เนาะ ครับ ก็แล้วไปว่าติแม่ โอ้ย ครับ บ่ต้องห่วงนี่แม่เอ้ย ใส่ผ้า ห้วย เสื้อกันหนาวสองโตพู้นแหล้ว ครับ ว้าย ผ้าสองโตก็มาเสียวอยู่เนาะแม่เนาะ หนาวกว่าซุปีครับ ปีนี้หนาว แล้วก็เทิงจังหวัดเลยนะ เทิงยอดภูจังหวัดเลยนี่ อุณหภูมิติดลบครับ ล่าสุดอุณหภูมิติดลบ 3 องศา น่า โอ้ย ดี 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 โอ้ ดีใจ ครับ เนาะ ดีใจเด้นี่ เอาน้ำสาวแดงให้ผู้เฒ่านี่ โอ้ย มันดีใจ เอกโทโรตีอะเด้นี่ ครับ ได้ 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 ได้คือเก่าหั่นล่ะ บริหารบ้านเมืองเฮาไปแม่ พี่น้องเอากันนี่ล่ะ เออ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณครับนะ พี่น้องครับ เบิ่งแยงกันไปครับนะ แต่ว่าหลังจากเลือกตั้งแล้วก็เบิ่งแยงกันไปเบิดซุคนคือเก่าเลยครับ บ่ว่าเฉพาะเอาเฉพาะเป็นกลุ่มเป็นหยังบ่แม่นเลยครับ นะครับ เบิ่งแยงกันไปเป็นครอบครัวเดียวกัน เป็นชุมชนเดียวกันเนาะ สวัสดีครับ ศูนย์น้ำสาวแดงบ่าวบุญมาครับ ครับผม สวัสดีครับแม่ครับ ศูนย์น้ำสาวแดงบ่าวบุญมาครับ อยู่อำเภอใดจังหวัดใดเนาะ ขึ้นอำเภอใดอีแม่ บ่ โอ้ ปกติแล้วผู้ใดไปส่งให้ ไปคมกิจบ่ บ่ โอ้ แต่ว่าปกติแล้วเราไปส่งให้แม่เนาะ โอเค ครับ อันคนนั้นหัวดกปกไหล่เนาะแม่เนาะ <laughs> เออ รูปหล่อๆ หัวดกปกไหล่ ผมยาวๆ นี่เนาะ เออ เอาสั่นเดียว บ่ เอา เดี๋ยวลูกให้เพิ่นนั่นล่ะโทรกลับไปหา สิเอาไปลงนั่น ปลูกบักพริกบ่ หรือว่าปลูกอันไหน แม่น เอาลงดินแม่ ต้องเอาลงดิน ต้องเอาลงดินเด้ ซุปเปอร์ชัวร์นี่ ตัวฟาสโกได้จังฉีด เออ เอาลงดินเนาะ กล่องสีชมพู แม่น กล่องสีชมพูน่ะซุปเปอร์ชัวร์ เอากล่องหนึ่งเลยเนาะ ฟาสโกร เออ แม่นบ่ ฟาสโกรกับมิกฟอร์ด มิกฟอร์ดนี่ขวดสี โอเค โอเค ซั่นเดี๋ยวลูกให้เพิ่นโทรกลับ ครับ เดี๋ยวลูกให้เพิ่นโทรกลับเด้อแม่เด้อ ได้ยินกันบ่เนาะบัด เดี๋ยวลูกให้เพิ่นโทรกลับเด้อแม่เด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ รับสายต่อไปครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ ศูนย์น้ำเสน่ห์บ่าวบุญมาครับ อันอีกรอบนึงพ่อ พอดีสัญญาณคลื่นมันบ่ค่อยมี มันขาดตก มันคันตกร่อง
ทักทายครับ ณมน โกมุตพิธนาถ
โอ้ สิแม่นนำสัญญาณ พ่อฮู้แล้ว บ่ได้เกิดจากหยัง เกิดจากสัญญาณโทรศัพท์ มันเป็นขาดๆ เขินๆ
สวัสดีวันเด็กจ้า
ได้ยินกันบ่ค่อยคล่องปานใด
นะโม
ว่าจั่งใดพ่อ ขออีกรอบหนึ่ง โอ้ โอเค โอเค ซั่นหรือเพิ่นโทรไปแล้วโทรบ่ติดบ่พ่อ เพราะว่ามันบ่มีสัญญาณหรือเปล่า พ่อหยับหาหม่องเคย หยับหาหม่องมันเคยมีสัญญาณคลื่นให้แหน่เด้อ อันเดี๋ยวลูกให้เพิ่นโทรกลับเด้อครับเด้อ พอดีบ่มีสัญญาณคลื่นเด้อ โอเคครับ ขอบคุณหลายๆ ครับนะฮะ มันเป็นขาดๆ หายๆ ครึ่งๆ กลางๆ ครับ <laughs> เป็นจั่งใดก็บ่ฮู้นะครับ มันก็เลยสิสื่อสารกันบ่รู้เรื่องเนาะพี่น้องเนาะนะครับนะ เป็นสัญญาณหายไปนั่นเองนะครับ เดี๋ยวให้บ่าวคมกฤษนะครับ เพิ่นจัดการให้นะครับ จวดจาดฟาดบึ้มนะครับ ถ้าเพิ่นมีเบอร์อยู่แล้วก็บ่ต้องห่วงครับนะ มีลูกค้าประจำนะครับ มีข้อมูลเก่าลูกค้าอยู่แล้ว อ่ะ ระหว่างที่รอรับสายโทรศัพท์จากทางบ้านครับ พาพี่น้องเข้าไปเที่ยวจังหวัดอุบลนะครับนะ เสียงเริ่มเงียบไปแล้วนะครับ นะครับ ไปทาง เขาเอิ้นว่าเป็นความสวยงามของธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ เป็นหยังจั่งว่าจั่งซั้นครับ หินนี่นะครับ แต่กว่ามันจะเป็นร่อง เป็นโขด เป็นหินได้นี่ต้องหลายปีดีละครับ 100 ปี 10 ปี 1,000 ปี 10,000 ปี จั่งสิเป็นหินที่เป็นลักษณะรูปร่างคือจั่งหินโดนเซาะโดนกัดได้นะครับ ภูหินด่างจังหวัดอุบลราชธานีครับ อีกหนึ่งความสวยงามนะครับ ที่เป็นร่องรอยนะครับ ของการกัดเซาะของหิน แล้วก็เกิดเป็นรูปทรงที่สวยงาม เบิ่งคลิปวิดีโอนี้กันครับ
ผมมาพ้ออีกจุดหนึ่งครับ บนภูหินด่าง หินครับ มันเป็นรูปทรงแปลกๆ เด้อพี่น้อง นี่นะ แต่ละจุดครับ นี่เลย น้องว่าเป็นรูปลักษณ์อิหยังเนี่ย คงสิเห็นครับ สวยงามไปอีกแบบครับ ใครอยากมาเห็นก็มาภูหินด่างครับ
ภูหินด่าง
รูปลักษณ์แปลกเลยพี่น้องเอ้ย งามครับ งาม สองที่ ทางย่างหรือว่าทางเดิน ทั้งขาไปและขากลับครับ
เสียบจ้า
นี่ล่ะครับ ภูหินด่างครับพี่น้องครับ จังหวัดอุบลราชธานีเด้อ พุ้นล่ะนะครับนะ หม่องความสวยงามนะครับ ผู้ใดสิไปเบิ่ง ไปเบิ่ง
ถึง 1,200 คนหรือยัง
ธรรมชาติที่ยังแบบว่า โอ้ เนาะนะครับ สวยงามนะครับนะ เกิดขึ้นได้นะครับนะ แม่นมากัดมาซอกันจังได๋นะครับ แม่นน้ำเคยท่วมบ่ <laughs> หรือว่าจังได๋นะครับ โอ้ เนาะ ว่าแม่นคลื่นทะเล ว่าแม่นเทือกเขา ถ้ามองไปอีกภาพใหญ่ๆ นะครับนะ คือจั่งตรงนี้เป็นทะเลเคยน้ำท่วมมาก่อนบ่ หรือจั่งใดก็จะเป็นอีกเนาะพี่น้องนะ ว่ากันไปครับในเรื่องของธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะครับนะ ความสวยงามของหินแบบเดียวกันกับทางบึงกาฬเฮาครับนะ ที่เป็นในลักษณะของคล้ายเกล็ดครับนะ คล้ายเกล็ดงูครับ เป็นตามความเชื่อก็ว่าพญานาคนะครับนะ ว่าเป็นร่องรอยของเพิ่นอยู่ เพิ่นปรากฏกายให้เห็นนะครับนะ แต่ว่าถ้าตามวิทยาศาสตร์ก็คือเป็นการแตกของหินนะครับนะ ด้วยอุณหภูมิ ด้วยหลายเหตุหลายปัจจัยนะครับ อากาศแน่ ปีแน่ น้ำแน่นะครับนะ แดดลมฝนแน่ เฮ็ดให้หินแตกลายนะครับ นั่นคือในเรื่องของวิทยาศาสตร์นะครับ ตามความเชื่อก็ว่าพญานาคปรากฏกายให้เห็น เพิ่นก็ว่าเนาะ ว่ากันไปครับนะฮะ เชื่อในสิ่งที่เห็น เห็นในสิ่งที่เชื่อ เพิ่นว่านะครับนะ เอาตามความเชื่อถือบ่พันลบหลู่กันเนาะนะครับ ไปหาแนวอยู่แนวกินกัน มีแหนงหน่อไม้มาสู่เบิ่งนะครับนะ แหนงหน่อไม้นี่เก็บกินได้ตลอด เก็บแกงได้ตลอด แซ่บคือกัน มันอ่อนดีนะครับนะ เก็บมาแล้วก็ปอกๆ แล้วทุบเบะทุบเบะแล้วก็แกงนะครับ มันงามๆ พี่น้องครับ แต่ว่าอดเห็นบ่ได้ แหนงหน่อไม้ยังจะงาม ผู้ลงทำงานแล้วเนี่ย เบิ่งคลิปวิดีโอนี้กันนะครับ
มันพอเด้อพี่น้องจ้า นี่เฮาก็จะย้อนเอาจ้า ย้อนเอา แม่นจ้า มื้ออื่นเฮาก็มาเอาอีกมาเนาะ ใส่ก็เอา ก็เอาจ้า
หลายดีพี่น้อง
หลายแฮงจ้ะ อู้ แม่นจ้ะ
เสียบจ้า
ตาอ่อนซ้อนนำบ่ เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ เฒ่าแม่ลาวก้มเก็บเอา ก้มเก็บเอา แต่ว่าเลือกเอาเด้ครับ นะครับ เลือกเอาแหนงใดที่มันใหญ่กำลังพอแกงดีๆ ก็จั่งเอา บัดนี้หักออกอยู่บ่เซา แตกหน่อขึ้นอยู่บ่เซา อ้าว มันเป็นตาอ่อนซ้อนเลย แบบฟันเอาไว้นะครับ ฟันเหง้าแล้วล่ะว่าแตกแหนงแตกขึ้น แตกขึ้นครับพี่น้องครับนะ แม่นสิสามกำก็พอแกง บ่าวไอโคว่านะครับ แล้วมันอ่อนดีนำนะครับ จะบ่แม่นหน่อเนาะ เป็นแหนงนะครับนะ บัดนี้เฮาเอามา อ๋อ เอาเจาะใส่กับน้ำยานางนี่พอดีกิน ถ้าพี่น้องมีกอไผ่แบบแนวนี้ครับ ให้ตัดตอปึ๊บ ซุปเปอร์ชัวเทหาดลงไป จากนั้นแล้วหดน้ำเอาเด้อพี่น้องเด้อ หดน้ำเอา หดอยู่บ่เซา แตกกอครับ บัดนี้แตกแหนงขึ้นแบบแนวนี้ บ่ทางกิน แต่ว่าต้องเอาซุปเปอร์ชัวลงก่อนนะครับ ม้วนหมักไว้นะครับ แล้วก็เอาโอ่งน้ำไปไว้ใกล้ๆ นะครับ นะ หดน้ำเอา ได้กิน ได้กิน ฮอดสิได้เก็บขาย แต่มันออกแหนงดีๆ แบบแนวนี้ กอหนึ่งนี่ทนกินนะครับ นี่ในเรื่องของแหนงหน่อไม้ครับพี่น้องครับ อ่อนซ้อน ก็เลยเอามาสู่เบิ่งนะครับ นะ เดี๋ยวช่วงต่อไปเจอกันกับอ้ายเสียงดูครับ เพิ่นสิเอาสาระน่ารู้นะครับ สมุนไพรอันใดมาเว้าสู่ฟังนะครับ แล้วก็เจอกันกับบ่าวไอโคพยากรณ์อากาศนะครับ ช่วง 4 โมงแลงเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เดี๋ยวมาส่งท้ายรายการครับนะฮะ ผักกะเดากินกับหยังกะแซ่บนะครับ ลาบก้อยซอยแซ่แซ่บ ต้มบักหุ่งกะแซ่บนะครับ ส่งท้ายรายการบรรยากาศนะครับ กำลังตัดนะครับ กำลังเอามามัดนะครับนะ เพื่อว่าจะส่งขายไปให้พี่น้องเฮาที่กรุงเทพฯแน่นะครับนะ เมืองหลวงเมืองใหญ่แน่ที่บ่มีกินนะครับ ส่งท้ายรายการด้วยผักกะเดากัน สำหรับช่วงนี้บ่าวเอโคขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ